สวัสดีครับ เราอยู่ในช่อง Kin G แล้วอยู่ในเกม Fc Mobile นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะ Diego Maradona ร่าง icon Code Neon ผมเล่นเป็นเม็ดแดง เลเวล ยี่สิบห้า ไปดูแต้มสกิลที่ผมอัพครับ แต้มสกิลที่ผมอัพ ผมอัพการเลี้ยงบอลสาม point แล้วก็สุดยอดปีกหนึ่ง point นะครับ แนะนำแต้มสกิลนะครับ อันดับแรกผมให้เป็นการเลี้ยงบอลนะครับ อันดับที่สองก็คือความคล่องแคล่วนะครับ อันดับที่สามการส่งบอลนะครับ พลังงานสี่ดาวครึ่ง ท่าสกิลห้าดาว ตำแหน่งที่เล่นได้ ซี เอ เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู เอส ที ไปดูค่าพลังที่บูสต์ให้ครับ ค่าพลังที่บูสต์ให้การทำประตูบวกสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแปด พลังยิงบวกยี่สิบเก้าเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสอง เส้นโค้งบวกสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบหก การเลี้ยงลูกบวกยี่สิบเก้าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ความว่องไวบวกยี่สิบเก้าเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า สมดุลบวกสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ ไปดูคุณสมบัติกันครับ คุณสมบัติยิงปั่นโค้งเหนือชั้นและก็เพลย์เมคเกอร์ครับ work rate อัตราการบุกสูง อัตราการตั้งรับปานกลาง ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน น้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโล เท้าที่ถนัด ซ้าย ห้า ขวา สี่ สัญชาติอาร์เจนตินา ไปดูราคากันครับ ถ้าราคาเม็ดแดงก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ล้านครับ เม็ดส้มก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านครับ แล้วไปดูไฮไลท์ที่ผมตัดไว้ทั้ง Head to Head และโหมด Manager ครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Diego Maradona ร่าง icon Code Neon ความเร็วผมให้ สิบเต็มสิบครับ ความเร็วก็ถือว่า เร็วมากๆเลยนะครับ ทั้งสปีดต้นและสปีดปลายนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่วิ่งได้เร็วมากๆเลยนะครับ ยิงไกล หรือลูกยิง power shot ผมให้ เก้า ครับ ยิงลูกยิงไกลหรือยิงลูก power shot ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ยิงไกลดีแล้วก็ยิงลูก power shot ได้ดีนะครับ ลูกยิงปั่นโค้ง ผมให้ สิบเต็มสิบครับ ลูกยิงปั่นโค้งก็ถือว่าเป็นตัวที่ยิงปั่นโค้งได้ดีมากๆเลยครับ เป็นตัวที่ยิงปั่นโค้งได้ดีมากๆเลยนะครับ การเลี้ยงบอลไปกับบอล ผมให้ สิบเต็มสิบครับ การเลี้ยงบอลไปกับบอลและไปได้ดีครับ ถือว่าเลี้ยงได้ดีเลยนะครับ เลี้ยงติดเท้าไม่ค่อยหลุดนะครับ เลี้ยงไปแดนคู่ต่อสู้ได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เลี้ยงบอลได้ดีมากๆเลยนะครับ การหาช่อง ผมให้ เก้า ครับ การหาช่องก็ถือว่าหาช่องได้ ค่อนข้างดีนะครับ หาช่องหาพื้นที่หาตำแหน่งได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่หาช่องได้ ค่อนข้างดีเลย การส่งบอล ผมให้ สิบเต็มสิบครับ การส่งบอลก็ถือว่าส่งบอลได้ดีมากๆเลยนะครับ ทั้งส่งบอลสั้นและส่งบอลยาวนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ส่งบอลได้ ดีมากๆเลยนะครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Diego Maradona ร่าง icon Code Neon นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมในการเล่น Diego Maradona ร่าง icon Code Neon นะครับ โหมด Head to Head หรือโหมด Manager ก็ เล่นได้ทั้งสองโหมดนะครับ แต่ที่จะเด่นๆก็ เด่นที่ Head to Head มากกว่านะครับ โหมด Manager ก็ เล่นค่อนข้างดีนะครับ ก็ถือว่าเล่นดีเลย แต่ก็ไม่ได้เด่นมากนะ แต่จะเด่นที่ Head to Head มากกว่านะครับ ราคาก็ถือว่าแพง แพงมากๆเลยนะครับ เม็ดส้มก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านนะครับ เม็ดส้มก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ราคาสูงมากๆเลยนะครับ ถ้าจะถามจุดเด่นของตัวนี้ ผมว่า เรื่องการยิงปั่นโค้ง แล้วก็ การเลี้ยงบอลไปกับบอล แล้วก็การส่งบอลนะครับ ก็ อืม สามอย่างนี้แหละที่ผมเล่นหรือสัมผัส เล่นตัวนี้มานะครับ ก็สามอย่างเลยนะ ยิงปั่นโค้ง เลี้ยงบอลไปกับบอล แล้วก็ การส่งบอลสั้นยาวนะครับ ก็เป็นจุดเด่นของเขานะ การวิ่งก็ถือว่า สำหรับผมก็ถือว่าเร็วนะ แต่มันเร็วไม่ค่อยสุดนะครับ แต่ก็เร็วอยู่นะครับ ก็การยิงก็ถือว่าคมนะครับ ถ้าเป็นลูกยิงปั่นโค้งคือยิงคมมากๆเลยนะครับ ลูกยิง ไกลหรือลูกยิง power shot ก็ยิงได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่โดยส่วนรวมนะ ตัวนี้ก็ยิงค่อนข้างคมเลยนะครับ แล้วก็การส่งบอล การส่งบอลสั้นยาวก็ถือว่าดีมากๆนะครับ เปิดบอลก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถ้าจะถาม จุดเสีย ผมว่าเป็นเรื่องรูปร่างนะ ตัวนี้ก็จะเล่นลูกกลางอากาศ ไม่ได้เลยนะครับ เพราะตัวค่อนข้างเล็กมากๆเลยนะครับ ก็เป็นจุดเสียจุดหนึ่งจุดเดียวของบาราโดน่านะ คือเล่นลูกกลางอากาศไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างตัวเล็กนะครับ แต่ก็ ไม่ล้มง่ายๆนะ ไม่ล้มง่ายๆ ค่อนข้างร่างกายค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ เป็นตัวเล็กที่เป็นคนตัวเล็กที่ดูตันๆนะครับ ไม่ล้มง่ายๆนะครับ แต่ก็เล่นลูกกลางอากาศไม่ค่อยได้นะครับ จุดเสียก็มีจุดเดียวนะที่ผมเห็นก็คือเล่นลูกกลางอากาศไม่ได้นะครับ ก็ที่เหลือก็เล่นได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือว่าเป็นตัวที่เป็นกลางรุกที่ ยิงดี แล้วก็ส่งบอลได้ดีนะครับ แล้วก็เล่นบอลไปกับบอลได้ดีนะครับ การหาช่องก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็เป็นตัวที่ จ่ายบอลทำทำเกมได้นะครับ แล้วก็ไปจบเองก็ได้นะ ก็เป็นตัวที่เป็นกลางรุกที่ สำหรับผมก็ถือว่าเก่งนะ แต่จะมีแค่จุดเสียเดียวก็เล่นลูกกลางอากาศไม่ค่อยได้นะครับ แต่ที่เหลือก็คือดีมากๆนะครับ ก็คือ ดีหมดเลยนะ เป็นตัวที่ ยิงคม แล้วก็ จ่ายบอลสั้นยาวหรือเปิดบอลได้ดีนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ค่อนข้างพลิ้วนะครับ แล้วก็สมดุลดีนะ ไม่ล้มง่ายๆนะครับ ร่างกายค่อนข้างแข็งแกร่งเลย เป็นคนตัวเล็กที่ดูตันๆนะ ดูตันๆ แต่ก็ไม่ แต่ก็ไม่ล้มง่ายๆนะครับ ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับ ลูกมุดลูกตื้อคือมีหมดนะครับ การสับตอกก็ สับพุ่งตอกก็พุ่งนะครับ สับตอกพุ่งนะครับ ก็เป็นตัวที่สับพุ่งแล้วก็ตอกก็ พุ่งนะครับ ก็เป็นตัวที่ ค่อนข้างพลิ้วเลย พลิ้วมากๆเลยนะครับ การเล่น skill ก็คือหายห่วงนะ skill ห้าดาวเลยนะครับ เล่นท่าไหนก็เล่นได้เลยนะครับ ก็ เป็นตัวที่เก่งมากๆสำหรับผมก็เป็นตัวที่เก่งเลยนะครับ จะมีแค่จุดเสียเดียวก็คือ เล่นลูกกลางอากาศไม่ค่อยได้นะครับ ก็ เป็นตัวที่เก่งเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kin G ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ